เพื่อนๆ คะ ลองหยุดดูอาหารในมือก่อน เพราะอาหารที่เพื่อนๆกำลังจะทานเข้าไป อาจจะเป็นสาเหตุของโรคเบาหวานก็ได้นะคะ เริ่มอย่างแรกเลย อาหารหวานทุกชนิดที่ปรุงจากแป้งน้ำตาล อย่างเช่นพวกขนมขบเคี้ยว ชานมไข่มุก หรือไอศครีม ไม่ได้นะ เครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ยิ่งน้ำอัดลมเนี่ย หรือว่าเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มชูกำลัง มีน้ำตาลสูง เบาหวานเนี่ย ห้ามกินเลย อาหารทอด อาหารมันทุกชนิด อย่างนี้ยิ่งไม่ได้เลยนะ ยิ่งอาหารทอดที่ผ่านการใช้น้ำมัน ไม่ให้กิน อาหารหมักดอง อาหารเค็มจัด ไม่ได้ ยิ่งผลไม้ดองมา กินอยู่ได้ ห้ามนะอันเนี้ยเบาหวานไม่ได้นะ ผลไม้ที่มีรสชาติหวานมากๆ ยิ่งเป็นกล้วยเชื่อมที่มีน้ำตาลอยู่แล้วด้วยเนี่ย ยิ่งไม่ได้เลยนะ รู้ไหม เอามานี่ ไม่ต้องกิน ทุกคนเห็นไหมคะ ว่าอาหารเหล่านี้แทบจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลย ถ้าไม่อยากเป็นเบาหวานให้เลี่ยงอาหารพวกนี้นะคะ แต่ถ้าใครนะคะกำลังมองหาอาหารเพื่อสุขภาพหรืออยากจะทานหวานเนี่ย แนะนำตัวนี้เลย Palatyne ไลท์หวานได้แบบไม่ต้องกลัวเบาหวาน จี ไอ ต่ำด้วยเบาหวานทานได้นะคะ สามารถใช้แทนน้ำตาลทรายในเครื่องดื่มหรือว่าปรุงประกอบอาหารได้เลยค่ะ อ่ะ เอาไปลองซะ แล้วก็กล้วยทอดเนี่ยพอ